Norinco ครับ สองสามบี
สิบนาฬิกาอาจารย์วงสาม
มีการขึ้นลำนะครับ พร้อมนะ
เก้านาฬิกา สามนาฬิกาวง
ไม่ลง
วงเก้า
ต่อเลยก็ได้ครับสามนัดเผยลองยิงเพจสามนัดนั่นดู
สิบละ จะโดนไอ้ อ่า หกนาฬิกาของ X
เป็นสามเก้าโมงจะลง
หมดครับ กระสุนเหลือครับ Norinco สองหนึ่งสาม บี เยี่ยมครับ